ครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาอธิบายนะครับในเรื่องของนะครับการหาสถานที่และการจุดไฟนะครับโดยที่นะครับการที่จะจุดไฟนะครับเพื่อที่จะไม่ว่าจะทำอาหารก็ดีหรือว่าจะ แคมปิ้งนะครับยามเย็นนะครับ ว่าเราจะต้องมีการเลือกสถานที่อย่างไรนะครับเบื้องต้นนะครับการเลือกสถานที่นะครับควรที่จะเป็นพื้นที่ที่โล่งแจ้งนะครับอยู่ในที่โล่งนะครับ ไม่ควรมีพื้นที่ที่รกร้างนะครับเพราะว่าจะทำให้การจุดไฟเนี่ยครับยากและมีความชื้นนะครับอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะครับเวลาเราจะจุดไฟหรือก่อไฟนะครับเราควรที่จะ จุดไฟบริเวณที่โล่งเป็นที่ที่มีแต่ดินหรือหินนะครับไม่ควรที่จะ จุดไฟในที่ที่มีเศษขยะหรือว่าเศษใบไม้นะครับ ควรที่จะเป็นที่โล่งนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการลามของกองไฟแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกับอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับมาช่วยพวกเรานะครับ ในเรื่องของการจุดไฟและการก่อกองไฟนะครับครับผมเรามาพบกับคุณครูคิงด้อมนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ คุณครูด้อมนะครับจะมาก่อกองไฟนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือเชื้อเพลิงในการก่อไฟนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะให้คุณครูด้อมนะครับช่วยอธิบายในเรื่องของ เชื้อเพลิงที่จะสำหรับใช้ในการก่อไฟครับ
ครับผมนะครับ ถ้าพูดในเรื่องของนะครับการใช้เชื้อเพลิงนะครับที่จะใช้เป็นตัวชนวนก่อไฟเนี่ยนะครับในทางหลักการนะครับในการก่อไฟเราเนี่ยก็คือจะต้องหาเศษกิ่งไม้นะครับที่เป็นเศษเล็กๆนะครับที่ไม่ใช่ท่อนไม้ใหญ่ๆนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวชนวนที่จะก่อไฟนะครับในตัวไฟที่เราจะจุดเนี่ยมันก็จะสามารถนะครับที่จะไฟจุดง่ายยิ่งขึ้นนะ
ก็คือเบื้องต้นนะครับสิ่งที่พวกเราจะต้องหาก็คือต้องเป็นกิ่งไม้กิ่งเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ กิ่งไม้เล็กๆครับ
แล้วลักษณะอีกอันนึงนะครับควรที่จะเป็นกิ่งไม้ที่แห้งใช่ไหมครับไม่ควรที่จะเป็น
ใช่ครับถูกต้อง
กิ่งไม้ที่ยังเปียกอยู่หรือกิ่งไม้ที่หักใหม่ๆนะครับอันนั้นนะครับก็จะนำมาเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้นะครับนะ
ใช่ครับ
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยว ผมกับคุณครูด้อมนะครับ จะพาพวกเรานะครับไปเลือก เชื้อเพลิงเลยนะครับ
절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변인에게 넌 항 상 I don't give a
คุณครูด้อมผมว่าตรงนี้ก็พอได้นะ ครับ
I don't give a
ได้ครับก็นี่แหละครับ
너의 주 변인 에게 난 항 상 I don't give a I don't give a
พอดีเลยนะครับ ก็เป็นนะครับ พวกเศษซากกิ่งไม้นะครับที่ นะครับการตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับก็ แห้งสนิทแล้วนะครับไม่มีการเปียกชื้นนะครับก็สามารถเป็นตัวที่เป็นชนวนก่อไฟที่จะ ใช้จุดไฟนะครับง่ายยิ่งขึ้นนะครับครูโอมลากไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะหา กิ่งเล็กๆนะครับ
Yeah. 못 나도 내겐 네 Yeah. 뭘 해도
โอเคนะครับ ทีนี้ในเมื่อที่นะครับเรา หาเศษซากกิ่งไม้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ที่ บอกไปข้างต้นนะครับก็คือจะเป็นนะครับตัวจุดชนวนที่จะก่อไฟอันดับแรกนะครับ ก็จะใช้พวกกิ่งไม้เล็กๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือพวกใบนะครับ อันนี้ก็คือใบเนี่ยจะเป็นตัวเร่งก่อไฟให้แรงขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเราหานะครับเป็นพวก กิ่งไม้ขนาดใหญ่นะครับ พอเราจุดไฟติดแล้วก็ใส่กิ่งไม้ขนาดใหญ่เข้ามาเพื่อที่จะให้ไฟมันแรงขึ้นนะครับ
นี้เดี๋ยวเราก็ พยายามทำ จากอันใหญ่ๆนะครับก็จะทำให้มันเล็กลงเพื่อที่จะติดไฟได้ง่ายๆครับ
โอเคนะครับที่หลังจากที่ครูโอมได้แจ้งไปนะครับ ก็คือก่อนที่จะเริ่มจุดเตานะครับ เราจะต้องเคลียร์สถานที่นะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ให้สะอาดนะครับ เพราะว่านะครับเราป้องกันนะครับการจุดเตาเนี่ยไฟลุกลามไปยังสถานที่อื่นๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการจุดเตาเลยนะครับ ก็นะครับ ที่เราเตรียมไว้เชื้อเพลิงนะครับ ก็จะเป็นเศษกิ่งไม้เล็กนะครับ แล้วก็พวกใบแห้ง แล้วก็อาจจะนะครับเราหาพวกเศษหญ้าแห้งนะครับ ที่จะมาเป็นหัวจุดนะครับ เพราะว่ามันจะติดไฟง่ายกว่าพวก ฟืนเล็กๆนะครับ หลังจากที่ จุดหญ้าแห้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ค่อยๆเอาเศษกิ่งไม้นะครับ ค่อยๆ นะครับ เอาเข้าไปทีละนิดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยว นะครับ เรามาตั้งเตากันก่อนนะครับ ทีนี้เตาที่จะใช้นะครับก็นะครับ อันนี้นะครับเป็น ก้อนหินที่หาได้จาก วัสดุธรรมชาติหรือนะครับ ที่มีอยู่นะครับ เราก็จะตั้งไปในรูปแบบของ สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้นะครับเตานี้มันจะมีประโยชน์ก็คือในกรณีที่เราประกอบอาหาร นะครับ ในการประกอบอาหารเนี่ยเราก็ต้องใช้พวกกระทะพวกเตานะครับ ก็คือมันจะเป็นฐานรองที่จะไม่ให้พวกหม้อพวกกระทะเราเนี่ย คว่ำลงขณะที่ เศษฟืนเศษกิ่งไม้ที่มันเป็นเท่าฐานแล้วนะครับโอเค ทีนี้ เราตั้งในรูปแบบนี้นะครับ ความกว้างก็นะครับขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เราจะใช้นะครับ ถ้าพวกหม้อขนาดใหญ่กระทะขนาดใหญ่ เราก็สามารถถอยนะครับพวกก้อนหินออกไป แต่ว่าถ้าเป็นขนาดเล็กเราก็ขยับเข้ามาได้ นะครับ อันนี้ โอเค ทีนี้เราได้ เตาที่เราพวกเศษหญ้าแห้งนะครับ มานะครับเป็นตัวเชื้อเพลิงก่อน ในการจุดเตาทุกครั้งนะครับ เราจะต้องนะครับดูทิศทางลมไปด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อบางทีขณะที่เราจุดเนี่ยนะครับลมนะครับมัน กระโชกแรงแล้วอาจทำให้ ตัวสะเก็ดไฟเนี่ยมันปลิวไปที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องนะครับดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคพอเราจุดแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเอาเศษกิ่งไม้นะครับไป โปะไว้ได้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาคือนะครับบางทีเนี่ย ตัว ใบไม้ตัวกิ่งไม้เศษหญ้าเนี่ยนะครับมันยังชื้นอยู่นะครับดังที่ครูจุดให้ดูเนี่ยมันก็จะไฟดับไปเดี๋ยวเราจุดอีกรอบนะครับ ก็ค่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า นะครับไฟมันจะเริ่มลุกขึ้นมานะครับเป็นไงครับครูโอม ติดยังครับ
ดับครับ โอ้ ได้ ก็ค่อยๆเป่าลมไปนะครับ
นะครับ ค่อยๆเป่าไว้นะครับเดี๋ยวมันก็ ค่อยๆลุกขึ้นมานะครับเราก็เอาเศษพวกกิ่งไม้ใบไม้แห้งนะครับค่อยๆโปะลงไป เป็นไงครับครู
อันนี้นะครับพอหลังจากที่ไฟนะครับเริ่มติดแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆนะครับทยอย นำกิ่งไม้นะครับที่เรานำเอามาเป็นฟืนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับเพื่อที่จะให้พอกิ่งไม้ใหญ่ติดนะครับ มันก็จะทำให้ไฟที่เรา ก่อไว้นะครับ ติดไฟได้นานขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราช่วยกันเอากิ่งไม้ใส่ในกองไฟกันก่อนนะครับ
โอเคนะครับทีนี้นะครับอันนี้ก็คือนะครับเป็นตัวอย่างนะครับในการ จุดไฟเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการก่อไฟนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็ประกอบอาหารนะครับในเมนูต่างๆนะครับในการก่อไฟต่างๆเนี่ยนะครับก็คือมันจะใช้ในรูปแบบเตาที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเราจะมีนะครับเมนูอะไรที่จะประกอบอาหารนะครับ